นี้ลง
โอ้โหสุดยอดดูครับ
โมก ครับ อันนี้
อันนี้ก็ไม่ถึง20 เซน
20 เซนพอดี
เป็นไม้จิ๋วเลยครับพี่อาร์ต
จิ๋วครับแต่ว่า
จิ๋ว
ก็ต้องบีบเหมือนกันครับ <laughs> กลัวจะเกิน
อ๋อ
20 เซน
อ๋อ
ใช่ครับพอเลี้ยงไปเนี่ยสเกลมันจะใหญ่ขึ้น
โอ้ สวยมากเลยต้นนี้
ใช่ครับอันนี้เป็นหนูลาโมกหนูลา
ต้นนี้ก็เคยลงสนามไหมครับพี่
ยังเลยครับ
ยัง
เพิ่งจะจบแต่ก็ยังไม่ 100% ใช่ครับ
โอ้นี่ใกล้ๆนะ
แต่เมื่อก่อนตอนโครงสร้างเนี่ยเคยลงแล้วก็มีรางวัลมาบ้าง
อ๋อ โอ้สวยมาก
ใช่ครับ
ต้นนี้
เป็นทรงต้นสไตล์บ้านเรา
อันนี้สร้างกี่ปีแล้วครับพี่ครับ
ต้นนี้อายุสร้างมันน่าจะสักประมาณ5 ปี
5 ปี
4-5 ปีได้ครับ
โอ้ต้นเท่านี้เองนะก็สร้างกัน
ใช่ครับ แต่สร้างจากเขียงนะครับ
สร้างจากเขียง
จากตรงๆเลย
อ๋อ
ใช่ครับ
โอ้นี่ส่งต้น
ครับทรงต้น
นี่ครับ
ต้นนี้กะเตรียมไปงานเหมือนกันครับ
เดี๋ยว
ถ้ามันทัน <laughs> งานประกวด
อ๋องา นประกวดเร็วๆนี้นะครับวันที่ 11นี้
ใช่ครับใช่ครับ ทำดอกอะไรด้วยครับ
อ๋อ
อีกต้นครับต้นนี้แนะนำ
โหมาดูต้นนี้ครับนี่มาจากนอกโลกแล้วครับหน้าไม้อยู่ฝั่งนี้ครับพี่ครับ
ครับมาไหนฝั่งนี้ครับผม
โอ้โหดูมาดูเกล็ดนี่ครับ
ต้นนี้ ผิวสวยแนะนำนะครับ
มาดูผิว
<laughs>
อันนี้มันอย่างนี้มันถึง100 ปีไหมครับพี่ครับ
คาดว่าน่าจะถึงครับ
คาดว่าใช่ไหม
ใช่อันนี้ก็ได้ต่อมาอีกหลายๆรุ่น <laughs> ต้นนี้ครับ
อ๋อเนี่ยเนาะต่อ
ไม้อายุ
อันนี้บิดเองหรือว่าธรรมชาติสร้างมาเนี่ย
อันนี้ธรรมชาติน่าจะเท่านี้ครับธรรมชาติ
อ๋อนี่
ใช่ครับอันนี้น่าจะสร้างต่อคนรุ่นเก่ารุ่นแก่
สร้างตรงนี้ โอ้โหอันนี้ก็น่าจะอยู่กับอาจารย์มานานมากเหมือนกัน
ครับ
โอ้สวยมากเลยต้นนี้
ต้นนี้ผิวสวยมากครับ
โอ้ตะโก
ใช่ครับอันนี้ก็ตอนแรกมันก็เป็นทรงจบแล้วครับแต่ว่ามันกว้างผมเอามา วางทรงใหม่นิดหน่อยใช่เพราะว่า
อ๋อวางทรงใหม่
มาทำรายละเอียดกิ่งใหม่เพิ่มเติม
ตัวนี้ก็ ถ้าขายนี้ต้อง6 หลักไหมครับพี่ครับ
ก็ตั้งประมาณนั้นครับ
6 หลักเนาะ
ใช่ครับ
สวยมากเลยแล้วเก่าแก่มากต้องมาดูต้นจริงนะผมว่าเนาะ
ครับ ใช่ครับอันนี้
เนี่ยมันจะเห็นมากเห็นแบบแตกเกล็ดจระเข้เลยอะ
ครับ รดน้ำที่ต้องระวังนะ <laughs> กลัวหลุดครับ
<laughs> กลัวหลุด
แต่อดไม่ได้ครับเป็นธรรมชาติเขาครับ
อ๋อ แต่มันก็หลุดนะครับพี่ครับใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับหลุดแต่หลุดเขาก็สร้างขึ้นมาใหม่
อ๋อสร้างขึ้นมาใหม่
ใช่ครับ
อ๋อ
เหมือนว่าพอไอ้พวกเนี้ยบางคนผมเจอคำถามหลายครับหลายคำถามที่ถามบ่อยก็คือ รักษายังไงให้พวก เกล็ดพวกเนี้ยไม่หลุด
ครับ
ใช่ครับจริงๆว่า มันก็
นี่
ยากเหมือนกันครับว่า รักษายังไงเพราะว่าพอไม้เจริญเติบโตเนี่ยเซลล์มันก็จะ
มันจะปูดออกมาเนาะ
กระจายต้นไม้จะใหญ่ขึ้นก็อดไม่ได้ครับแต่เดี๋ยวมันก็สร้างใหม่ครับ
อ๋อ อ๋อมันก็ไม่เห็นรอยว่าหลุดเนาะมันก็ยังแบบ
ใช่ใช่ครับเพราะเดี๋ยวมันก็สร้างใหม่
มันก็ขึ้นมาใหม่
ใช่ครับ
คล้ายๆพวกสนดำอะเนาะ
ใกล้เคียงครับ
อืม
จริงๆก็แทบไม่แพ้กันนะครับถ้าพูดความเกล็ดเก่าแก่นะครับ
โอ้โหสุดยอดเลยต้นนี้
<laughs> ครับ
ขนลุกเลยครับต้นใหญ่มากแล้วก็สวยเก่าแก่
ครับ ตอนนี้คนก็ถามกันเยอะ <laughs> แต่ก็ยังรักอยู่
มันเยอะ แต่ยังรักอยู่อ๋อ
<laughs> ต้นหนึ่ง
นี้ใบเดิมเลยไหมครับพี่ครับ
ใบเดิมเลยครับ
อันนี้ก็เป็น
ตะโกนา
ตะโกนานี่แหละไม่มีเสียบเลย
ใช่ครับ ไม่มีเสียบครับ
อ๋อ
ต้น รากรอบตัวนี้ทรงต้นมาตรฐานเลยครับ
ดูรากครับ
ใช่ครับ
โอ้ตะโกนี้ก็สร้างทรงต้นได้สวยเหมือนกันนะเนาะ
สวยครับ
แต่ว่าผมว่า
แต่
ไซส์นี้มันต้องหลายสิบปีมากเลยเนาะ
ใช่ครับ
กว่าจะได้ขนาดนี้เนี่ย
ใช่ครับ นี่เขาเขียงตั้งแต่นี่นะครับ
เขียงแต่นี่เลยอันนี้สร้างมาใหม่
ใช่ครับ สร้างใหม่ครับ
พวกกิ่งพวกนี้ข้างบนทั้งหมดใหม่หมดเลย
ใช่ครับ
โอ้โห
อันนี้ผมได้มาก็เป็นตอตรงนี้ แล้วก็กิ่งตรงนี้แค่นี้ครับ ที่เหลือสร้างเอง
อ๋อ จากนี้แค่นี้
ครับ แต่ต้นนี้โตไวนะครับ
โตไวครับ
ก็ อยู่กับผมเนี่ยประมาณ 5-6 ปี เนี่ยแหละ
กระถางนี้มีส่วนไหมครับพี่
มีส่วนครับ แต่อันนี้โดยส่วนตัวเทคนิคส่วนตัวที่ผมเลี้ยงครับ
ครับ
ผมจะชอบใส่กระถางที่ใหญ่
ใหญ่ใหญ่ก่อน
กว่า กระถางจริงที่จะลงตอนจบ
อ๋อคือกระถางเลี้ยงนี้ต้องให้ใหญ่ใหญ่ไว้ก่อน
ใช่ครับ ครับ อันนี้ก็แล้วแต่เทคนิคนะครับแต่ว่าผมอาจจะ
อ๋อ
นิยมแบบนี้
อืม
พอไม้สัก 70% 60% ครับผมจะเริ่มขึ้นกระถาง
อ๋อ
ใช่ครับ
กระถางจริงเหรอครับเริ่มขึ้นกระถาง
ใช่ครับ กระถางให้ขนาดใกล้เคียงของจริง
อ๋อ อืม
ใช่ครับ
กูใหญ่มากต้นนี้ใหญ่
เพราะว่าไอ้ตอนเลี้ยงพวกกิ่งเขาเรียกกิ่งเมนกิ่งย่อยนะครับ
นี่ครับ
ถ้าเลี้ยงกระถางจริงมันผมว่ามันโตช้า
อืม
ใช่ครับ
นี่มาดูความแตกต่างระหว่างไม้มีอายุกับไม่มีอายุอันนี้คือยังอายุยังไม่เยอะใช่ไหมครับพี่ครับ
ยังไม่เยอะครับ กิ่งนี้ปีเดียว
นี่มันจะไม่เป็นเกล็ดเหมือน
ใช่ครับ
เนี่ยถ้ามันเก่าแก่มันจะเป็นเกล็ดอย่างนี้อ๋อถ้ามันอ่อนมันจะเป็นออก
ครับ
ขาวๆนวลๆเนาะ
พอมันเริ่มแก่มันก็จะเริ่มออกอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยเริ่ม
อ๋อนี่พอเริ่มแก่ก็จะเริ่ม
ใช่ เกล็ดเริ่มออก
อ๋อนี่คือได้อายุ
ใช่ครับ
โอ้ตะโก
แต่พวกนี้นานๆไปเดี๋ยวก็มี เกล็ดทุกกิ่งครับ
มันดูมีมันขลังเนาะไม่แปลกใจที่แบบมันจะเป็นไม้ที่นิยมมา
ใช่ครับ ครับ
ตั้งแต่แรกๆของเมืองไทยเลยนะ
ใช่ครับ
เนี่ยตะโก
ครับ นี่ต้นนี้ก็สวยครับ
โอ้โหต้นนี้โอ้ของสวยๆนี่มารวมที่สวนนี้เลยนะ
<laughs> ครับ
ตะโกนี่ต้นตำรับจริงๆเลย
ครับ อันนี้ก็ตอเก่าแก่
นี่ก็ตออันนี้ก็ซากนะครับเนี่ยดำๆนี่ก็ซาก
ครับ ซ่าครับ แต่นี้แข็งครับ นี่ไม่
อ๋อ
แข็งมาก
โอ้แข็งจริงอะ
อันนี้ยังไงก็ไม่ผุครับ
ไม่ต้องทาอะไรเลยครับพี่
ไม่ทาอะไรเลยครับ
อะไรซัลเฟอร์อะไรพวกนั้นก็ไม่ต้องทา
ไม่ครับ ผมไม่เคยทาเลยครับ
โอ้นี่ก็อยู่ได้เนาะ
อยู่ได้ครับ
อ๋อแข็งมาก
ถ้ามันแข็งนี่เหมือนผมว่ามันเหมือนแก่นไม้นะครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
แต่ก็ไม่มีผุให้เห็นเลย
ไม่มีครับ
นี่ขนาดเป็นแอ่งนะน้ำตกฝนตกมาก็ต้องค้างนี่แหละ
ครับ ใช่ครับ
โอ้
อยู่ได้ครับ
ตะโก เนี่ยเป็นไม้ที่
<laughs> น่าเล่นครับน่าเลี้ยง
น่าเลี้ยงมาก
แล้วก็ บ้านเราเนี่ยผมว่าก็เหมือนเป็นจุดขายได้เหมือนกันครับ ตะโกไม้ไทย
ตะโก ไม้ไทยเนาะ
ใช่ครับ ถ้าเมื่อก่อนพวกไม้ดัดก็มีตะโกอยู่ในนั้น ไม้ดัดไทยเนี่ยตะโกข่อยมะขามอะไรเงี้ยครับ
อืมอ๋อ เป็น
ใช่ครับ
ต้นนี้ก็หลายตังค์อยู่เหมือนกันนะครับพี่อัพ
ก็ประมาณ6หลักครับ
6 หลักเหมือนกันนะ
ครับ
มัน
หลักต้นๆ
ใหญ่จบอันนี้จบแล้ว
80% ครับ
80%
เหลือชุดยอดและรายละเอียดนิดหน่อยครับ
โอ้โหสุดยอด
ใช่ครับ
นี่อันนี้อีก
อันนี้ไม้ลีลา
ไม้ลีลา
คลาสสิก <laughs> อันนี้ก็
อ๋อนี่ครับลำต้น
ไม้เสียบเหมือนกันครับตัวนี้
ตัวนี้เสียบอันนี้ใบอะไรครับพี่
ใช่ ใบทับทิมครับ
ใบทับทิม
ไอ้พวกนี้ผมจะดูว่าถ้าต้นใหญ่หน่อยก็ใบทับทิมถ้าต้นเล็กก็ใบแอปเปิลใบมะขามอะไรใช่ครับ
อ๋อ อ๋อ ต้องอ๋อไม่ได้เสียบมั่วต้องดู
ให้สเกลใบมันใกล้เคียงกับขนาดต้น
อ๋อ
ใช่ครับอันนี้ก็คำนวณดูเอากันครับ
ครับ
ใช่ครับ เพราะว่าสเกลใบกับลำต้นเนี่ยผมว่ามันต้องสมดุลกัน
อ๋อ ไม่ใช่ว่าอยากเสียบ
ครับใช่ครับ
มันไหนก็เสียบ
อย่างต้นใหญ่ขนาดนู้นถ้าเราใบมะขามนิดเดียวผมว่ามันไม่เข้ากัน
<laughs> อ๋อ
ใช่ครับ
ไอ้ก็นี่เป็นความรู้เลยนะว่า
ใช่ครับ
ทำไมต้นนี้ต้องไม่เสียบทำไมต้นนี้ต้องเสียบ
ครับใช่ครับ
อ๋อมัน
ไม่ใช่จะชอบเสียบทุกต้นจะดูหลายๆอย่างด้วย
นี่มัน มันมีที่มานะ
ครับ
ไม่ได้เสียบมั่ว
ใช่ครับ
นี่มาดูต้นเล็กๆครับต้นเล็ก
อันนี้ก็นี่ต้นแท้แต่
ๆต้นแท้
นี่ปล่อยยังไม่ได้คัดอะไรเท่าไหร่ครับ
อ๋อเนี่ยครับ
ต้นแท้
ต้นเล็กๆอย่างนี้พี่อัพก็จะใส่ใบ อันนี้
อันนี้ต้นแท้
ต้นแท้มันต้นแท้เป็นใบของเขา
ใช่ครับ ใบกลมแอปเปิล
โอ้โหอันนี้จะกิ่งตอนเหรอครับพี่อัพ
ใช่ครับ จากกิ่งตอนครับ
โอ้โห นะครับ
กิ่งตอนอย่างพวกนี้กิ่งตอนลงดินก็สัก3 ปี2 ปี3 ปี
กิ่งตอนแล้วไปลงดิน
4 ปี จะได้ขนาดลำต้นประมาณเท่าๆนี้
อ๋ออันนี้ก็มาตัดทด
ตัดทดตั้งแต่นี้ครับแล้วก็เลี้ยงจนนี่ใช่ครับต้นนี้อายุสร้างประมาณ6
อ๋อ โอ้
ปี
6 ปี
ใช่5 ปี6 ปีถ้าตะโกผมถือว่าไว
<laughs> ไว
ใช่ครับ
6 ปีนี่ไวใช่ไหมครับ
ใช่ครับ6 ปีได้ขนาดนี้ก็ถือว่าใช้ได้
อ๋อเนาะบางต้นก็อยู่กับอาจารย์มาหลายสิบปีก็ยังไม่จบเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้ นี่ครับ
ครับ
ต้นนี้แบ่งปันไหมครับพี่อัพ
ต้นนี้แบ่งครับแต่ต้นนี้มีเจ้าของแล้ว
นี่ อ๋อมีเจ้าของแล้ว
ครับ
ไซส์น่ารักมากเลยอ่ะ
ใช่ครับไซส์นี้เมื่อก่อนมีเยอะครับแต่ว่า ไซส์นี้คนก็ชอบกันเยอะ
มัน
ใช่ครับ
ก็ราคาก็ไม่ได้สูงมากเนาะ
ครับ ไซส์20 เซนกว่าๆ 25 เซน 30 ประมาณนั้นครับ
อ๋อ 20 เซน เนี่ย คืบเดียว
คืบเดียว
โอ้ยอันนี้หลงเขามายังไงครับเนี่ย
อันนี้ลง
โอ้โหสุดยอดดูครับ
โมก ครับ อันนี้
อันนี้ก็ไม่ถึง20 เซน
20 เซนพอดี
เป็นไม้จิ๋วเลยครับพี่อาร์ต
จิ๋วครับแต่ว่า
จิ๋ว
ก็ต้องบีบเหมือนกันครับ <laughs> กลัวจะเกิน20
อ๋อ
เซน
อ๋อ
ใช่ครับพอเลี้ยงไปเนี่ยสเกลมันจะใหญ่ขึ้น
โอ้ สวยมากเลยต้นนี้
ใช่ครับอันนี้เป็นหนูลาโมกหนูลา
ต้นนี้ก็เคยลงสนามไหมครับพี่
ยังเลยครับ
ยัง
เพิ่งจะจบแต่ก็ยังไม่100% ใช่ครับ
โอ้นี่ใกล้ๆนะ
แต่เมื่อก่อนตอนโครงสร้างเนี่ยเคยลงแล้วก็มีรางวัลมาบ้าง
อ๋อ โอ้สวยมาก
ใช่ครับ
ต้นนี้
เป็นทรงต้นสไตล์บ้านเรา
อันนี้สร้างกี่ปีแล้วครับพี่ครับ
ต้นนี้อายุสร้างมันน่าจะสักประมาณ5 ปี
5 ปี
4-5 ปีได้ครับ
โอ้ต้นเท่านี้เองนะก็สร้างกัน
ใช่ครับ แต่สร้างจากเขียงนะครับ
สร้างจากเขียง
จากตรงๆเลย
อ๋อ
ใช่ครับ
โอ้นี่ส่งต้น
ครับทรงต้น
นี่
ตัวนี้กะเตรียมไปงานเหมือนกันครับ ถ้ามันทัน <laughs> งานประกวด
อ๋องานประกวดเร็วๆนี้นะครับวันที่ 11นี้
ใช่ครับใช่ครับ ทำดอกอะไรด้วยครับ
อ๋อโอ้นี่ก็มีหลายไซส์นะครับหลายไซส์
ครับ อันนี้ก็ไม้เสียบ
เสียบ
เสียบครับ
อะไรครับพี่อ้ำ
ใบทับทิมครับ
ใบทับทิมเสียบตรงไหนเนี่ยผม
แต่ ตรงนี้ครับ
ฮะตรงนี้
<laughs> ใช่ครับใช่ครับ ไอ้พวกนี้ถ้าอายุเยอะมองยาก
อ๋อ มองไม่แสดงว่ามันก็ต้องนานแล้วสิต้นนี้
ต้นนี้ก็นานน่าจะ2 ปี ครับ2 ปีก็ได้เท่านี้ก็แล้วมีเกล็ดก็ใช้ได้อยู่ครับ
โอ้โห อ๋อถ้ามีเกล็ดนี่ก็แสดงว่าเริ่มเก่าแก่แล้วนะ
ใช่ครับ
แล้วก็ดูไม่ออกแล้วว่าเสียบเนาะ
ใช่ครับ
แล้วตะกูนี่มันติดลูกไหมครับพี่ครับ
ติดนะครับ
ติดเหมือนกัน
ใช่ครับ
ที่เป็น Bonsai แล้วก็ติด
ติดนะครับแต่ยากหน่อยครับ
อ๋อ
ครับ
นี่ครับก็
อันนี้หนูแท้ <laughs> ใช่ครับ
หนูแท้ หนูแท้
หนูแท้
ครับ
จากกิ่งตอนเหมือนกันครับไอ้นี่ก็จะทำเป็นไม้ไซส์เล็กๆแบบต้นนู้น ใช่ครับ
นี่ครับนี่ก็จะเป็นไซส์จิ๋วโอ้ยไซส์เล็ก
ใช่ ไซส์เล็กครับ
ไซส์เล็ก
สัก25 เซนได้ครับถ้าจบ
อ๋อ สวย